รุ่นพี่ฝ่ายค้านเตือนรุ่นน้องคิดจะปล่อยของต้องปังนาวีเพลสไม่ใช่บ้านหลวง จิรายุเตือนรุ่นน้องฝ่ายค้านปล่อยของต้องปังหลังกหตรวจสอบนาวีเพลสไม่ใช่บ้านหลวงบอกไหว้ลุงตู่ครูบาอาจารย์พ่อแม่สั่งสอนให้มีสัมมาคารวะ วันที่ 24 มกราคม 67 นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงกรณีที่นายจิรัฏฐ์ทองสุวรรณ สส.ฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลกล่าวหากองทัพเรือว่าทหารเอาบ้านหลวงไปปล่อยเช่าในโครงการชนาวีเพลสว่า ตนได้สอบถามและตรวจสอบไปยังกองทัพเรือแล้วยืนยันว่ามีการปล่อยให้เช่าจริงในโครงการนาวีเพลสซอยเฉลิมพระเกียรติ 48 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นโครงการของสหกรณ์เคหสถานราชนาวีเพื่อให้สมาชิกของสหกรณ์มีบ้านอยู่อาศัยยามเกษียณ โดยสหกรณ์ดังกล่าวมีสถานะเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายแยกจากกองทัพเรือเป็นคอนโดขาย 5 ตึกและทาวน์โฮม 15 หลังรวมทั้งสิ้น 235 ยูนิตตรวจสอบพบในเว็บซื้อขายให้เช่าบ้านที่ดินมีลงขายให้เช่าจริงอาจทำให้นายจิรัฏฐ์มีข้อมูลไม่ครบถ้วนเลยเข้าใจผิดว่าเป็นโครงการอาคารพักอาศัยส่วนกลางของทางราชการและเอาไปปล่อยเช่าแต่ในความเป็นจริงโครงการดังกล่าวเขาเปิดขายขาดทำบนที่ดินของสหกรณ์ถือกรรมสิทธิ์ไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินเมื่อเขาซื้อไปแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของเขาจะไปลงประกาศขายหรือให้เช่าก็เป็นสิทธิ์ของเขา นายจิรายุกล่าวต่อว่าส่วนกรณีมีการด้อยค่าที่ตนยกมือไหว้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในงานเลี้ยงพ่อแม่ตนสั่งสอนมาว่าเมื่อเจอผู้ใหญ่ผู้อาวุโสต้องยกมือไหว้ไม่จำเป็นต้องเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นผู้ใหญ่ท่านไหนตนก็ไหว้หรือเจอใครก่อนแม้จะอ่อนกว่าก็ไหว้สวัสดีเพราะตนเป็นคนมือไม้อ่อนตั้งแต่เด็กที่สำคัญตอนพลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคสช.ไม่เคยเจอก็เลยไม่เคยไหว้พอมาเป็นนายกเจอในรัฐสภากี่ครั้งด้วยมารยาทก็ต้องยกมือไหว้แถมวันกองทัพบกที่ผ่านมาเจอทั้งพลเอกชวลิตยงใจยุทธ นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ใหญ่ฝ่ายรัฐบาลตนก็ยกมือไหว้ทุกท่านตามปกติ เป็นคนไทยที่ถูกครูบาอาจารย์พ่อแม่สอนมาให้มีสัมมาคารวะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเมื่อเจอผู้อาวุโสกว่าก็ควรต้องไหว้เว้นอย่างเดียวเสาไฟฟ้า ทั้งนี้เจตนารมณ์ของผมยังเหมือนเดิมคือต่อสู้กับการปฏิวัติรัฐประหารเผด็จการมาโดยตลอดปฏิวัติปี 57 โดนจับไปขัง 7 วันไม่เคยลืมแต่วันนี้เป็นรัฐบาลตามระบอบประชาธิปไตยอะไรที่ต้องปรับปรุงก็ต้องแก้ไขปัญหาเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและฝ่ายค้านต้องช่วยกันวันนี้ผมมาเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมทำหน้าที่ในฝ่ายบริหารถ้าฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลตั้งผมเป็นโฆษกผู้นำฝ่ายค้าน ผมก็จะทำหน้าที่ให้เต็มกำลัง จับมือมหาวิทยาลัยมหิดลสนับสนุนการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยสภา จับมือมหาวิทยาลัยมหิดลลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการสนับสนุนการจัดตั้งและบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยสภา วันนี้ 10 มกราคม 2567 นายวิลาสเฉลยสัตย์ผู้ว่าการหรือการไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมไหสวริยะอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการสนับสนุนการจัดตั้งและบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยสภาระหว่างกับมหาวิทยาลัยมหิดลพร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากทั้งสองหน่วยงานร่วมเป็นเกียรติในพิธีณห้องออดิทอเรียมอาคารวัฒนวิภาสการไฟฟ้านครหลวงสำนักงานใหญ่ คลองเตย ผู้ว่าการกล่าวว่าในฐานะหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงมหาดไทยดูแลระบบจำหน่ายไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและสมุทรปราการได้วางรากฐานความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าของประเทศได้ริเริ่มโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยหรือสภาณอาคารหนึ่งการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบซึ่งเป็นโบราณสถานที่มีอายุมากกว่า 107 ปีเป็นอดีตที่ทำการของบริษัทไฟฟ้าสยามจำกัดและเป็นพื้นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าแห่งแรกของประเทศไทยเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์กิจการไฟฟ้าไทย พร้อมจุดประกายการเรียนรู้เรื่องพลังงานไฟฟ้า การร่วมมือระหว่างกับมหาวิทยาลัยมหิดลในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมดำเนินการสนับสนุนการจัดตั้งและบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยณอาคารหนึ่งการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบให้เป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การไฟฟ้าไทยที่มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากลสร้างองค์ความรู้ทางวิชาการและบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและประสบการณ์การเรียนรู้ที่ดีให้แก่ประชาชนนักเรียนนักศึกษานักวิชาการและนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ พร้อมสร้างเครือข่ายพันธมิตรพิพิธภัณฑ์เพื่อเพิ่มโอกาสในการสนับสนุนและต่อยอดกิจกรรมของพิพิธภัณฑ์ในอนาคต ปัจจุบันอาคารสภาอยู่ระหว่างการบูรณะและพร้อมจะเปิดให้บริการแก่ประชาชนในพุทธศักราช 2568 และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อโครงการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยแล้วเสร็จจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเสริมคุณค่าทางประวัติศาสตร์สังคมและประเทศชาติเพิ่มคุณภาพชีวิตสร้างความสุขของประชาชนที่ได้เข้าชมรวมถึงเป็นสถานที่สำคัญและมรใหม่ของเมืองมหานครและกลายเป็นแหล่งการเรียนรู้แห่งใหม่ตอบโจทย์อนาคตของการเรียนรู้ของผู้คนในสังคมที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ผ่านประสบการณ์ตรงณสถานที่จริง เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการสร้างสรรค์พื้นที่ใหม่แห่งการเรียนรู้สำหรับประเทศไทยต่อไป มิสพอร์ตพิพิธภัณฑ์การไฟไทยแสงแรกแห่งสยามการไฟฟ้านครหลวงมหาวิทยาลัยมหิดล พลังงานเพื่อวิถีชีวิตเมืองมหานคร